ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 เดือน 8 กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย ก็สำหรับวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับผม ช่วงแรกก็จะเป็นฝนตกธรรมดาช่วง 12 นาฬิกา 18 ถึง 14 นาฬิกา 18 และช่วงต่อไปก็จะเป็นฝนตกหนักอีกแล้วนะครับ ช่วง 18 นาฬิกา 43 ถึง 20 นาฬิกา 43 เรามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ เรามาดูสภาพอากาศฝนตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดานั้นก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ มาดูต่อในสภาพอากาศฝนตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย